สวัสดีครับผมประกันสุขภาพ VIP Deduct นะครับผมเหมาจ่ายนะครับมีความรับผิดชอบส่วนแรกนะครับราคาประหยัดนะครับในวัยทำงานนะครับอายุไม่เกิน 60 ปีเหมาจ่ายหลักแสนเบี้ยประกันยังอยู่ที่หลักพันเท่านั้นเองนะครับเหมือนเดิมครับคลิปนี้นะครับอยากให้เอาโบรชัวร์มาดูด้วยนะครับแล้วก็จะได้ดูคู่ไปกับคลิปนะครับจะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ แบบประกันรูปแบบใหม่นะครับเป็นรูปแบบของ New Health Standard นะครับผม13 ข้อนะครับ สังเกตจากภาพด้วยนะครับฝั่งซ้ายนะครับเป็นรูปแบบแบบใหม่นะครับค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะเลยนะครับจะได้ชัดเจนเลยว่าตรงไหนจ่ายไม่จ่ายยังไงนะครับส่วนแบบทางขวานะครับเป็นรูปแบบเดิมนะครับ เรามาถึงผลประโยชน์เลยนะครับผมเหมาจ่ายต่อปีกรมธรรม์นะครับ1ล้านบาทนะครับมี2แผนด้วยกันนะครับแผนที่1นะครับเหมาจ่ายครั้งละ 250,000นะครับแผนที่2ครับเหมาจ่ายครั้งละ 500,000นะครับอันนี้อธิบายเป็นภาษาชาวบ้านว่าสมมุตินะครับเราเลือกที่ 500,000 แล้วกันนะครับผมก็คือนอนได้2ครั้งนะครับผมก็คือครั้งละ 500,000นะครับ2ครั้งคือ1ล้านบาทนะครับผมแต่ครั้งละ 250,000นะครับก็นอนได้4ครั้งนั่นเองนะครับผมอายุที่เริ่มทำประกันก็คือ6-80 ปีนะครับผมแล้วก็คุ้มครองจนถึงอายุ99ปีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผู้ป่วยในนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของแบบประกันสุขภาพแบบนี้เลยนะครับ ทั้ง2แผนนะครับมีค่าห้องที่ 4,000 บาทนะครับผมแล้วก็บวกกับค่าข้อ 2.2.2 นะครับค่าการบริการพยาบาลประจำวันนะครับอีก 1,200 บาทนะครับตามที่วงตามภาพนะครับผมรวมกันเป็น 5,200 บาทต่อคืนครับ ค่าห้อง ICU อยู่ที่คืนละ 8,000 บาทครับสูงสุด 15 วันครับ หมวดข้อ2นะครับค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนะครับส่วนใหญ่เป็นเหมาจ่ายนะครับจะมีข้อยกเว้นในเรื่องของค่ายากลับบ้านนะครับผมที่ 1,000 บาทครับ ส่วนค่าผ่าตัดค่าวิชาชีพแพทย์ต่างๆนานานะครับเหมาจ่ายครับ หมวดที่5ครับค่าผ่าตัดไม่นอนโรงพยาบาลก็เหมาจ่ายครับ ผ่าตัดไม่นอนโรงพยาบาลนะครับก็จะมีคำขึ้นต้นทั้งหมด21รายการนะครับขึ้นต้นว่าเจาะขูดสลายฉีดตัดส่องอันนี้ครับก็ลองพอสแล้วก็ลองขยายดูได้แล้วกันนะครับ ต่อมาครับคือกรณีข้อจำกัดนะครับของแบบประกันสุขภาพแบบนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับผมเป็นประกัน ผู้ป่วยนอกนะครับอันนี้นะครับไม่จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าวินิจฉัยก่อนการรักษานะครับ ค่าอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ ค่าฟอกไตเคมีบำบัดนะครับฉายรังสีเรื่องของมะเร็งต่างๆนะครับไม่นอนโรงพยาบาลไม่จ่ายนะครับ ครับหน้านี้ครับคือหน้าอัตราเบี้ยประกันต่อปีนะคุณสามารถพอสดูได้แล้วกันนะครับ เรามาถึงไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งที่มีคำว่ามีความรับผิดชอบส่วนแรก 20,000 บาทนะครับ แล้วก็คุ้มครองค่ารักษาถึง 250,000 บาทนะครับตามภาพนี้เลยแล้วกันนะครับ มีความรับผิดชอบส่วนแรกหมายถึงอะไรอันนี้ผมให้คำจำกัดความคล้ายๆกับประกันรถนะครับมีค่า excess นั่นเองนะครับ 20,000 บาทนะครับ วัตถุประสงค์คืออะไรครับ1ครับเพื่อให้ราคาเบี้ยนะครับประหยัดนะครับผม2นะครับใช้คู่กับสวัสดิการของสวัสดิการเดิมที่เราทำอยู่นะครับเช่นประกันสังคมนะครับผมประกันสุขภาพของออฟฟิศที่ทำอยู่นะครับใช้คู่กันนะครับเพื่อที่จะได้ประหยัดค่าเบี้ยประกันนะครับแล้วก็มีการเหมาจ่ายได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับวิธีการคำนวณนะครับความรับผิดชอบส่วนแรกครับ ต้องบอกเลยว่าอันนี้นะครับเป็นส่วนที่ลดการเข้าใจไม่ตรงกันระหว่างบริษัทกับลูกค้านะครับแล้วก็ทางตัวแทนด้วยนะครับ สมมุตินะครับบิลค่ารักษาออกมาที่ 30,000 บาทนะครับ คนจะเข้าใจว่าอ้าว 30,000 นะครับก็เอามาตั้งเลยนะครับเลข3นะครับ 30,000 ตั้งต้นเลยนะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบส่วนแรกคือยังไงครับลูกค้าออกเองหรือว่าสวัสดิการที่ของเดิมออก 20,000 บาทนะครับบริษัทนะครับผมที่ทำไว้นะครับออก 10,000 บาทนะครับอันนี้บอกเลยนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับผม ที่ไม่ใช่เพราะว่านะครับผมเราจะต้องมีการหักส่วนเกินออกก่อนนะครับอย่างที่บอกครับจำได้ไหมครับว่าที่บอกว่าเหมาก็จริงนะครับแต่ค่าห้องไม่ได้เหมานะครับห้อง 4,000 นะครับค่ายากลับบ้าน 1,000 บาทนะครับสมมุติว่านะครับ ส่วนเกินของค่าห้องและค่ายาอย่างละ 1,000 บาทก็คือส่วนเกินที่ 2,000 บาทนะครับรวมกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับจำได้ไหมครับตัวเลขตั้งต้นคือ 30,000 นะครับแล้วก็ไปคำนวณนะครับอันนี้ไม่ใช่เลยครับจะลดเหลือ 28,000 แล้วนำไปคำนวณครับตามภาพครับ นั่นคือ 28,000 นะครับหักด้วย 20,000 ก่อนนะครับเท่ากับบริษัทออกนะครับ 8,000 บาทครับ เพราะฉะนั้นนะครับส่วนที่ลูกค้าออกนะครับก็คือ 20,000 บาทความรับผิดชอบส่วนแรกนะครับแล้วก็ส่วนเกินอีก 2,000 บาทนะครับรวมเป็น 22,000 บาทครับ ก็สรุปนะครับผม VIP Deduct นะครับอันนี้เป็นประกันเสริมนะครับผมราคาประหยัดนะครับใช้คู่กับสวัสดิการสุขภาพเดิมนะครับหรือใช้ในการเพิ่มค่าห้องของประกันเดิมก็ได้นะครับอาจค่าห้องจากอาจจะของเดิมจะเหลืออยู่มีอยู่ประมาณ 3,000 บาทก็เพิ่มอีก 4,000 บาทก็ได้นะครับผมอันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับภาพโบชัวนะครับจากคุณนุสลานะครับผมคุณปุ้มนะครับแล้วก็เวอร์ชั่นเก่านะครับของคุณเบนนะครับผม ก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บสุขภาพนะครับผม VIP Deduct ตัวเสริมสำเร็จนะครับผมและอย่าลืมช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ